ก็กดอะไรได้ยัง ถ้าไม่กดละก็ ระวังนะ คืนนี้ฉันจะไปเข้าฝัน เฮ้ย นั่นอะไรอะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกม Roblox นะคะแบบไรคุณยักษ์แบบไร
ฮะ
ไม่ทำการบ้านมาใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหมว่านี่แบบอะไรน่ะฮะ
เปเพน
เฮ้ยรู้ได้ไงอะเก่งจังตบมือแล้ว นี่คือ map spray paint แบบที่ไม่ใช่
ธรรมดา
spray paint อันนั้นแต่เป็น spray paint อันนี้นะคะซึ่งสามารถ donate รูปภาพคนอื่นได้ด้วยโอ้โหคุณยักษ์เราจะรวยกันแล้วนี่มีคนมาวาดเต็มเลยนะคะเหมือน spray paint อันนี้นะก็จะสามารถวาดได้แบบว่าดูดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่า spray paint อันเก่ามันเป็นจุดๆๆๆใช่ไหมแต่อันนี้มันแบบดูดีมันมีความแบบสลื่นอะดูดีมีความอุ้ยแต่ก็ยังมีความแบบซ้อนกันตรงนี้อยู่นะช่างมันค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเดินสำรวจแป๊บหนึ่งโห map ค่อนข้างใหญ่นะแต่ว่าทำมา feel แบบว่าในถ้ำเนี่ยทุกคนมันก็จะมีเมนู3อันนี้มีทาสีใช่ไหมเพิ่ม layer ได้เยอะปะอุ้ยคุณยักษ์มันเพิ่ม layer ได้เยอะมาก32กว่า layer เลยว้าวแล้วในนี้จะมีการแบบว่าแบนกันเกิดขึ้นไหมคะอันนี้อะไรอะปรับแต่งการดูตัวอย่างเหรอฮะคือไรเนี่ยเอาเป็นว่าต้องลองเล่นไปเรื่อยๆนะคะสังคมอุ้ยนี่เราสามารถแบบเข้าไป add เข้าไปอะไรได้เลยเหรอหรืออะไรอะคือทำไมมันมีรอยๆอันนั้นนะ
ใช่
ของคุณยักษ์ไม่เห็นมีเลยเมนูอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรใดๆก็แล้วแต่นะวิอยากวาดแล้วคุณยักษ์เราไปหาที่พื้นที่วาดกันดีกว่าแล้วสามารถ
เป็นเพื่อนกัน
donate ให้เราได้ด้วยเราจะวาดอะไรดีอะวาดวาดคุณยักษ์เลยไม่รู้จะวาดอะไรเราก็วาดคุณยักษ์ไปเลยสิอุ๊ยหรือเป็นไรคะโรคทำไมแขนผมเป็นแบบนี้ไปหาที่วาดกันดีกว่าปะอุ้ยดูแล้วมีคนวาดรูปสวยมากเลยนะตรงนี้อุ้ยเป็นของอะไรอะมือกี่อะไรสักอย่างนะโอ้ยแล้วตรงนี้โคตรสวยเลยวิไม่อยากวาดแล้วเราสามารถ save ได้ด้วยนะเนี่ยอุ้ย save ได้ด้วยโคตรเจ๋งอ่ะแถม donate ให้คนอื่นได้ด้วยอ่ะ donate ยังไงวะสมมติว่าเราจะ donate คนนี้นี่ไงนี่ทุกคนเราสามารถเลือก donate ได้เลยเฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะเฮ้ยคุณยักษ์มันสามารถก๊อปปี้วางได้ว่ะเฮ้ยเราไม่ต้องวาดตาแบบโอ้ มันสุดยอดแล้วขนาดใหญ่ใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แล้วยังลบล่ะ ยังลบก็อ๋อก็กดลบได้เลยเหรอโอ้ ว้าวแล้วมุมกล้องอ่ะโอ้นี่ไงเจ๋งอ่ะผมจะวาดคุณยักษ์ตรงไหนดีอ่ะคุณยักษ์จะวาดอะไร ฮะคุณยักษ์จะวาดอะไร
อืม
คุณยักษ์จะวาดอะไรนี่มาตรงนี้ดูคนจะวาดรูปเยอะแล้วก็วาดตรงนี้เลยก็วาดตัวเองไปเลยสิคะไม่รู้จะวาดอะไรก็วาดตัวเองไปเลยมาเราต้องทำพื้นหลังก่อน คลิปนี้ก็อาจจะมี speedpaint เยอะหน่อยนะคะเพราะไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรบ้างอะเนาะตอนนี้ก็ขึ้นร่างก่อนเลยค่ะขึ้นโครงคือแบบนี้โอเคมากอะฉันชอบความเส้นอะดีทุกอย่างยกเว้น จะรอดูแล้วกันนะคะงั้นก็ขอ speedpaint ไปก่อนเลยแล้วกันนะ คือเพิ่งเห็นว่ามีคนมาทักด้วยนะคะ แล้วถามว่าเป็นผู้ชาย <laughs> จะดูเหมือนผู้ชายตรงไหนอะแกหรือว่าอุ๊ยหรือว่าความลับเราหลุดแล้ว <laughs> ที่เราเป็นผู้ชาย อันนี้ออกแนวเพอเจอร์นะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยเพิ่งเห็นคุณดูอุ้ยคุณได้ผมหล่อน่ารักจังคุณดูมีคนสาดสีตรงนี้ด้วยมีคนสาดสีใส่ผมแต่ว่าปึ๊บหายละเขาทำ layer ร่างนะใส่เจียสุด
นี่เลยค่ะที่เจอโอเคลงสีละเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะว่าจะเป็นไงบ้าง
ๆเฮ้ยอะไรอ่ะคุณเขามาระบายสีให้ผมด้วยเขามาระบายสีให้ผมเขามาช่วยระบายสีแหละน่ารักจังน่ารักจังอย่าระบายสีตานะเดี๋ยวฉันเลือกสีตาเองเขามาระบายสีปากให้แล้วเขาก็ไประบายสีหัวใจด้วยปะเนี่ย <laughs> โอเคเลย
อันนี้ก็ยังมีความน่ารักนะคะเติมปากให้ดีนะที่ไม่ละเลงทั้งรูปฉันก็ไม่เป็นไรนะเจอคนอื่นก็น่ารักดีนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่ไปป่วนคนอื่นด้วยนะจะบอกให้
โอ้ my god เราควรจะโหวตเขาเตะออกจริงๆด้วยทุกคนเราควรจะเตะเขาออกนี่โหวตเตะเลยโหวตเตะออกเตะเร็วคุณโหวตเตะเร็วเตะเขาออกเขามาทำร้ายรูปเราเขามาทำร้ายรูปเราเตะออกแล้วไม่นะไม่นะเราได้คอนเทนต์ไม่นะ <laughs> เราได้คอนเทนต์ไม่นี่ฉันเพิ่งจะมันโอ้โหคุณอุ้ยทำไมมันทำกับคุณแบบนี้ทำไมมันทำกับคุณแบบนี้แล้วไม่มีใครเตะออกเลยเหรอเอาจริงดิเอาจริงดิแกเขาแบบว่าอุ๊ยคุณโหวตออกดิคุณโหวตออกได้อีกรอบหนึ่งปะผมโหวตออกไปแล้วอะต้องรออีก5 นาทีอะคุณน่าจะโหวตได้อีกรอบหนึ่งไม่นะรูปฉันโดนทำร้ายไม่นะไม่นะ
ซ่อนได้
อะไรนะ
กดซ่อนได้
เอาเหรอกดซ่อนได้ด้วยเหรอไม่ได้สิเราจะให้คนแบบนี้ลอยนวลไปเหรอถ้าคนบางคนไม่รู้ว่ากดซ่อนได้จะทำยังไงเราจะเตะเขาออกนี่นะอุ้ยดูอุ้ยมีคนนึงอ่ะมีคนนึงมีคนนึงนี่คนที่เราได้คอนเทนต์นะคะแต่ว่าเราก็จะโหวตเตะออกอยู่ดีนะคะมันไม่ดีนะอุ้ยตั้ง4 นาทีอะแล้วมันปิดยังไงนะปิดยังไงวะปิดไงอะคุณอุ้ยมีออกไปแล้วเหรอหรืออะไรอ๋อ นี่มันปิดได้เฮ้ยแต่ว่าคนไม่ดีก็ต้องโดนเตะออกบ้างแกเขามาป่วนขนาดนี้แล้วคนจะเตะเขาออกอะไอเนี่ย
ก็เตะแล้วมันไม่ออก
ทำไมเขาไม่โหวตออกกันล่ะทุกคนคุณเสียงดังไม่เป็นไรค่ะเราก็ยังวาดได้อยู่เห็นไหมมันต้องมีคนไม่รู้บ้างแหละว่าแบบมันเตะยังไงอะฉันยังไม่รู้เลย
อันนี้ก็ลงสีกันต่อเลยนะคะช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่มีคนแกล้งว้ายแปลว่ามีอีกใช่ปะใช่แล้วแกฉันโดนแกล้งเกือบทั้งคลิปเลยฉันจะบ้าเอาดีๆอันนี้โดนเยอะกว่า spray paint อันเก่าที่เล่นอีกนะ
นี่อุ้ยมีคนมาแกล้งอีกแล้วทุกคนทำไมล่ะทำไมเขามาแกล้งเราอีกแล้วเราขี้เกียจไปกดตรงนี้เพื่อที่จะแบบว่าซ่อนรูปเขาทางที่ถ้าเขาไม่แกล้งเรามันก็จะไม่ต้องทำอะไร นี่โหวตก่อนโหวตก่อนโหวตก่อนปั๊บนี่เตะเลยทุกคนโหวตเลยโหวตยักษ์ก่อนแล้วโหวตเตะออกแล้วต่อให้เราซ่อนรูปเขาโอ้โหคุณยักษ์มีคนแกล้งคุณด้วยอ่ะคิดว่าแบบเป็น map แล้วแบบ map ใหม่ไม่ใหม่นะจริงๆก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนึกว่าจะแบบมีคนไม่แกล้งซะอีกแต่ว่ามีคนแกล้งนะคะนี่นะคะมีคนแกล้งด้วยเสียใจจังเลยอะเต็งแบบเต็งเนี่ยทุกคนถ้ามันบอกเตะออกนะให้เราไม่บ่นนะแบบโอ๊ยชิเกียจมานั่งกดแล้วก็ทำไงนะนี่ซ่อนแม้ลำบากไหมต้องมานั่งกดอย่างเงี้ยลำบากเนาะเราควรเตะเขาออกแต่แรกนะเนี่ยเรามีสิทธิ์บ่นนะเรามีสิทธิ์บ่นนะทุกคนไม่ต้องพูดว่ามันซ่อนได้นี่คะมีสิทธิ์บ่นค่ะเพราะว่าโดนแกล้งค่ะเนาะทำไมพี่ไม่เล่นเซิร์ฟวีก็จะเล่นเซิร์ฟรวมให้คนได้ทุกคนได้เห็นภาพอ่ะไม่ต้องไปบอกไล่ไม่ให้ไปเล่นเซิร์ฟวีไม่ต้องค่ะไม่ไปค่ะจะเล่นอันนี้แกจะโทษคนที่วาดไม่ได้แกจะโทษคนที่แกล้งดิแกจะมาโทษฉันทำไมฮะใช่หัวเราะอะไรเนี่ยนี่เห็นไหมมีคนโหวตแล้วเราเตะเราเตะเราเตะเร็วเราเตะเขาออกแล้วเรา save ก่อนดีกว่าทุกคนเรา save ก่อนเรา save ทับเลยแบบว่ามีใครใจร้ายแกล้งเราด้วยการเตะเราออกอะไรเงี้ยเรา save ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะมันต้องมีบ้างแหละเพราะว่า spray paint อันนู้นที่ฉันเคยเล่นก็เคยมีนะที่แบบมาโหวตเตะฉันเอาทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเขาก็ลุมแกล้งลุมบูลลี่ฉันเสียใจมากตั้งใจวาดมากเลยนะเนี่ยตั้งใจวาดนะจะมาบูลลี่ฉันแบบนี้ไม่ได้ฉันไม่ยอมฉันจิไม่ยอมเขาไม่น่ามีปิดหลายคนนะเขาน่าจะแล้วนี่ อันนี้ของใครอีกเนี่ยอันนี้ของใครนี่ของเราเองหรือเปล่าใช่หรอไม่น่าใช่นะเนี่ยมันเลือกได้นี่โอ้ยเนี่ยทุกคนดูคือถ้าแกล้ง100 คนฉันก็ต้องมานั่งปิด100 รอบอย่างเงี้ยหรอเกินไปปะมันก็จะเกินไปหน่อยหรือเปล่ายังดีนะที่เขามีปิดให้แบบเนี้ยยังดีที่มีนะนี่ถ้าไม่มีนี่ก็แอบโกรธเหมือนกันนะคะ
เสียงอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอน speed ก็คือมาพากย์ทีหลังนะคะส่วนในคลิปก็คืออัดจริงเลยอันนี้ก็ยังไม่โดนแกล้งยาวๆนะก็ลงสีได้สบายใจเลยนะคะยาวๆไปนะงั้นดู speed ไปละกันนะคะ
นี่เลือกบ้าอะไรกันเนี่ยโอ้ พื้นที่นี้มีแต่เธอโหนี่ขนาดโหวตเตะออกนี่ยังไม่ออกให้เลยนะเนี่ยอีกรอบอีกรอบซิเนี่ยขาดอีกไม่กี่คนเองอะ เสียใจอะ <laughs> เสียใจนะเนี่ย
แต่ถามว่าเราโกรธไหมจริงๆเราก็ไม่ได้โกรธอะไรมากหรอกคือมันสามารถปิดได้ก็ยังโอเคแต่ถ้าปิดไม่ได้ก็แอบโกรธอยู่เหมือนกันนะแกโดนปวดขนาดนี้แต่ก็ใจเย็นนะคะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเขาคงเลิกแกล้งเองหรือไม่ก็โดนเตะออกไปแล้วแหละแต่เกมนี้คือการเตะคนคือเตะออกยากมากคือแบบว่าให้คนโหวตเยอะมากก็จะโหวตกันแบบโอ้โห คือไม่ได้ออกแน่ๆอ่ะคือเนี่ยทั้งคลิปนี่คือเราโหวตเตะออกหลายคนมากนะแต่แทบไม่มีใครได้ออกเลยทุกคนคือคนในเซิร์ฟเขาไม่ค่อยโหวตออกกันนะแล้วฉันก็คือโดนแกล้งฉ่ำเวอร์คนอื่นก็โดนนะไม่ใช่แค่ฉันทั้งคุณยาทั้งเราแล้วก็รูปบริเวณแถวๆเรานี่ก็โดนป่วนหมดเลยนะคะชอบความเซิร์ฟนี้เขามีแบบว่าเห็นไหมเขาลดทอนรูปของคุณยักษ์นะคะคือถ้าใครจะดูเต็มๆนี่ก็คือสามารถกดเข้ามาดูในรูปได้เลยนะก็จะอาจโดนแกล้งน้อยลงไหมก็ไม่นะฉันยังโดนแกล้งอยู่เหมือนเดิมอะแกโอเคงั้นก็ขอ speed ไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวกลับมาหานะจะมา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับการมาวาดรูปรูปแรกในแมปนี้ spray paint อีกแบบหนึ่งที่ฉันเพิ่งรู้ว่ามีซึ่งสร้างมานานแล้ว คือในนี้มันก็แอบ lag อยู่เหมือนกันนะคะรู้สึกว่าชอบแบบนู้นไหมชอบมากกว่านะแต่อันนี้คือเส้นเขาโอเคกว่าแหละแต่ว่ามัน lag อะทุกคน lag มาก lag แบบขอร้องขอชีวิตออกคอมกากหรือเปล่าคะพี่อุ้ยก็ขอโทษด้วยนะคะนี่คือเราพยายามปรับกราฟิกให้มันน้อยมากเลยนะแต่มันก็ยัง lag อยู่นะคะไหนบอกว่าเสร็จแล้วทำไมเพิ่งเติมแสงละแกอย่าโมนี่ไม่เป็นไรนะคะก็พูดไปก็ประมาณนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและคุณยักษ์ด้วยนะคะซึ่งคุณยักษ์ยังวาดไม่เสร็จเลยแต่ว่าขอจบคลิปแล้วเพราะว่าวาดมานานมากถ้าอยากให้เล่นแบบนี้อีกก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายมา